สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะต้นอ้อก็มาส่งมอบงานเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะอยู่ที่กรุงเทพค่ะแถวแถวเขตประเวศนะคะ น่าจะใช่นะคะ อยู่แถวแถวซอยอ่อนนุชนะคะ ปากซอยเลยค่ะ วันนี้ร้านลูกค้าชื่อร้านช่างหยัดนะคะ ช่างบัญญัติพูดผิดขออภัย <laughs> นะคะ วันนี้เป็นรุ่นอะไรเดี๋ยวตามไปดูนะคะ เดี๋ยวต้นอ้อจะเก็บภาพให้ดูนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ AJ 706B นั่นเองอันแน่ นะคะ ร้านช่างบัญญัตินะคะ อยู่ปากซอยนะคะ ซอยอ่อนนุช78 เลยนะคะ นี่ปากซอยอ่อนนุช78 นะคะ ร้านมอเตอร์ไซค์นะคะ
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวก่อน
ได้ไหม
ช่วยไม่ได้หลังโยก
<laughs>
อะไรครับพี่เขาล้างแอร์หลังโยกเลย
ตั้งแต่มีอุปกรณ์ชิ้นนี้ช่วยช่างไปได้เยอะ
ได้เยอะเลยพี่
อันนี้ในส่วนของของแถมนะคะที่ให้มานะคะ ก็จะเป็นชุดกันรอยค่ะ ตัวนี้เป็นแปรงนะคะ แปรงทาขอบยางนะคะ ให้มา4ชิ้นแล้วก็จะมีชุดนะคะ ตัวนี้สำหรับใช้ตรงปากเป็ดนะคะกันรอยนะคะ แล้วก็มีตัวนี้ให้อีก1ตัว อันนี้เพิ่มขึ้นมาให้นะคะ ตัวนี้ส่วนใหญ่สมมติว่าถ้าตัวเครื่องนะคะ ตัวขาเหยียบเราตกท้องร่องเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวสปริงอะค่ะ ถ้ามันหักหรือมันอะไรนะคะ ตัวนี้เราแถมมาให้อีก1ตัวนะคะ ตัวนี้นะตัวสปริงนะคะ สปริงขากด อันนี้นะคะจะเป็นในส่วนของตัวหัวนะคะ ก็คือเดี๋ยวเราทำการยกไปตั้งที่เครื่องนะคะ แล้วเราก็ขันน็อตนะคะ4ตัวนะคะ เราก็ใช้งานได้เลยนะคะ ตัวนี้นะ เวลายกลูกค้าต้องระวังนะคะ ระวังตัวนี้มันกระเด้งขึ้นนะคะ นะ ตรงนี้มันเป็นสปริงนะคะ นี่ ใส่สปริงเข้าไปที่ขานะคะ4ตัวนะคะ แค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ทำการล็อกให้แน่นนะคะโดยใช้ไขควงหรือใช้ประแจอะไรก็ไขเข้าไปนะคะ
พี่ รบกวนเหยียบตัวนี้หน่อยครับผมเดี๋ยวผมตั้งน้ำมันให้ มานะ
อันนี้เดี๋ยวช่างเขาจะตั้งน้ำมันไว้ให้นะคะ
ยางแล้วก็
วิธีการก็คือเหยียบแล้วปล่อยเหยียบแล้วปล่อย4ครั้ง 3-4 ครั้งให้มันหยดแค่ครั้งเดียว น้ำมันมันจะได้ไม่ไหลออกมาข้างนอกนะคะ ถ้าสมมติว่ามีการน้ำมันไหลออกมาช่างตั้งอย่างนี้นะ
ก็คือสมมุติว่าถ้าน้ำมันเนี้ยหมดพี่เอาน้ำมันเครื่องธรรมดาใส่ก็ได้นะครับ ตรงนี้ครับเพราะว่ามันจะไปหล่อ เนี่ยตัวหล่อซีลข้างในหม้อลมตัวเนี้ยครับซีลมันจะได้ไม่ผ่าอายุการใช้งานได้นานขึ้นนะครับ ตรงนี้ครับ
อย่าให้น้ำมันหมดอะค่ะ
เอาน้ำมันเครื่องใส่นะ
ใช่ครับเอาน้ำมันเครื่องใส่รูนะครับพี่เอาปากแบนไขใส่รูนี้ครับอ๋อแล้วเติมไป
น้ำมันเครื่องน้ำมันจักรก็ได้ค่ะ
ครับครับ ก็คือให้เอาไปหล่อลื่นโอลิงข้างในในกระบอกลมเนี่ยครับก็คืออายุการใช้งานของพี่ได้ยาวขึ้น
บีบใส่ลงไปเลยก็ได้
ครับก็คือตอนนี้ทุกครั้งก็คือพี่เปลี่ยนยางเนี้ยคือพี่ต้องทาเนยทุกครั้งนะพี่หนึ่งมันจะช่วย safety มอเตอร์พี่เลยอย่างแรก แล้วสองว่าตรงเนี้ย เพราะว่าพลาสติกกับขอบเหล็กของพี่ขอบล้ออ่ะคือถ้าสูดสีไปนานๆอ่ะคือมันจะดึงแรงมอเตอร์พี่ทีนี้มอเตอร์มันจะไปไว
เออ
ครับก็คือแนะนำว่าให้ทาถอดทาละแล้วก็ใส่ก็ทาคือช่วยกันนะครับ
ครับ
ตัวนี้มันจะเป็นครีมทาขอบนะคะ
ใช่ครับ นี่ครับ
นี่เป็นครีมทาขอบนะคะ ใสๆ
ดูมีนิสัย
พี่เขาก็เรียกไข่ปลาวาฬนะ
ใสๆ
อ๋อไข่ปลาวาฬเออ
แล้วแต่จะเรียกค่ะ
ทาขอบกับมอไซค์เนาะ
มียางไหมคะเดี๋ยวเอายางมาลอง
มี
ค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะช่างจะสาธิตนะคะวิธีการทำเบื้องต้นให้นะคะ สอนเบื้องต้นให้ค่ะ อันดับแรกนะคะลูกค้าจะต้องกดขอบยางออกก่อนนะคะจากล้อนะคะ
ตอนนั้นอ่ะ
กดให้ครบทั้ง4ด้านค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะสำหรับยางมอเตอร์ไซค์
ครับ
หน้ายางเขาจะเตี้ยเขาจะแคบนิดนึงถ้าเจอแบบนี้ลูกค้าใช้ไม้หน้าสามทาบไปเลยค่ะ ถ้าไม่ทาบเนี่ยเวลาเรากดอ่ะมันจะไม่สุดขอบแล้วมันก็จะบีบไม่ได้ถูกต้องค่ะ
มันสุดไม่ลง ครับ ไอ้รถใหญ่ได้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นรถใหญ่ได้อยู่แล้ว หาไม้หน้าสามวางนะคะ แล้วก็บีบแบบนี้นะคะ ลูกค้าบางคนเอาวางเลยแล้วบอกบีบไม่ได้ <laughs> เพราะว่ามันไม่ถึงนะคะ มันไม่ถึงนะ หลังจากที่บีบแล้วนะคะ ซ้ายขวาเรียบร้อยนะคะ ยางหลุดขอบแล้ว ลูกค้าก็นำยางนะคะ ขึ้นเครื่องได้เลย
ลมมันช้าหน่อยลมมันไม่พอพี่
อันนี้นะคะสำหรับกรณีนี้นะคะ เครื่องจะช้านิดนึง เพราะว่า
เมื่อกี้เราใช้กดแต่
ปั๊มลูกค้ามีขนาดกำลังที่เล็กนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นต้องรอให้ลมเต็มถังนะคะ เราถึงสามารถทำงานต่อได้นะคะ
ถ้าโดนยางในไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไร
เนี่ยพองัดขึ้นเสร็จเนี่ยพี่เรากด
อันนี้ถ้าทาครีมแล้วเห็นไหมมันจะลื่นใช่ไหมคะ
ได้ครับ
ถ้าเราไม่ทาเดี๋ยวมันจะฉีกไปหมด มันจะกรอบ
อันนี้มัน จะงัดยากนิดนึงเพราะ มันน่าจะเกี่ยวยางในด้วย
ต้องถอดยางที่ไม่มียางในนะคะ ลูกค้า
ครับ
อันนี้ยางเก่ายางใหม่คะ
ยังเก่าครับ
อ๋อยางเก่าโอเค ยางรอง ยางรองเฉยๆนะคะ
พอโดนยางในมันจะขาดเลย ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่ามัน
อันนี้นะคะลูกค้าไม่เอายางในนะ
แล้วพอเสร็จแล้วนะครับ
อันนี้ลูกค้าไม่เอายางใน
เราก็ปัดไปอย่างนี้
พอเสร็จแล้วทำการผลักออกเลยค่ะนะคะผลักออกเฉยๆค่ะ
เราใส่
เวลาเอาเข้าเราก็เอาเข้าได้ง่าย
พอเราไม่ต้องปล่อยแขนเลยพี่เราไว้ระดับไหนก็คือระดับนั้นเลยพี่
ๆเลย หลังจากที่ช่างสอนแล้วนะคะเราก็จะให้ลูกค้านะคะ
แล้วพี่ก็ค่อยๆเหยียบ
ลองทำดูนะคะ
แล้ว
พอลูกค้าลองทำเสร็จแล้วนะคะ ลองทำเองลูกค้าจะเข้าใจนะคะ แค่นี้นะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการส่งมอบงานนะคะ